ข้อยละมางึดแท้เด้อ เออเฮอละมางึดแท้ว่า รูปภาพสวยดังดารา ตัวจริงเหมือนยายพิงหลงป่า ทำไงนะตัวข่อยมางึด เขาทำไงนะตัวข่อยมางึด บางคนรูปภาพตาคม ทรงผมแล้วก็ดูเข้าท่า รูปหล่อเหมือนดังดารา รูปหล่อเหมือนดังดารา ระวังเถิดนะจะเจอกระทิง ระวังเถิดนะจะเจอกระทิง ข้อยละมางึดนะแท้เด้อ เออละมางึดแท้ว่า รูปภาพสวยดังดารา ตัวจริงเหมือนยายพิงหลงป่า เขาทำไงนะตัวข่อยมางึด เขาทำไงนะตัวข่อยมางึด ร้องขำๆ เล่นๆ สนุกๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย